พุธค่ะอ่าวันพุธตั้งจิตนะคะ รายสัปดาห์ของคุณมีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะในวันพุธอ่าโอเคค่ะการงาน การเงิน ความรักสุขภาพนะคะ การงานนี่ก็คือเราจะเอาเป็นการเรียนด้วยก็ได้นะแล้วแต่ใครอาจจะยังเรียนศึกษาอยู่หรือศึกษาต่ออยู่หรืออาจจะทำงานก็เอาเป็นอยู่ในช้อยเดียวกันเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะเดี๋ยวเราไปดูการงานเนาะอาการงานช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ เนาะอาจจะมีคนในที่ทำงานเราหรือหัวหน้าเราหรืออ่าเพื่อนร่วมงานเรานะคะทำให้เราไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะมันก็อาจจะมีจุกจิกหงุดหงิดหรืองานมันไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นคุณก็พยายามปรับอารมณ์ปรับความเข้าใจเข้ากับคนอื่นนะคะมันก็จะไม่เกิดปัญหาโอเคไหมเนาะสำหรับคนค้าขายอาจจะไปเจอแบบลูกค้างี่เง่าลูกค้าหงุดหงิดก็ไม่เป็นไรเราก็พยายามปรับค่อยๆปรับ ทัศนคติเนาะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเดี๋ยวมันจะดีเองอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูการเงินกันนะคะการเงินของคนที่เกิดวันพุธเป็นอย่างไรบ้างอ่าการเงินช่วงนี้มีเกี่ยวเรื่องความกังวล มีเกี่ยวเรื่องความกังวลในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางนะไม่รู้วันพุธนะคะอยากจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่านะคะเป็นกังวลเกี่ยวเรื่องการเงินมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะว่าจะผ่านไหมจะรอดไหมแต่ถ้าไพ่แบบนี้นะคะกลางๆมองว่าถ้าเกิดคุณ save cost ถ้าเกิดคุณรัดกุมเนี่ยมองว่าการเงินของคุณมันก็จะผ่านไปได้โอเคไหมอ่ะต่อไปเกี่ยวเรื่องความรักค่ะคนวันพุธความรักถ้าเกิดมีคู่นะคะความรักมีโอกาสที่จะได้เงินจากคู่ อ่ะคู่จะนำเงินนำทองเข้ามาให้คุณ โอเคไหมแต่สำหรับคนที่เป็นคนโสดมีโอกาสที่ตัวเราเนี่ยจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาหาเยอะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องสุขภาพกันนะคะอ่ะวันพุธสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องความคิดความเครียด เกี่ยวกับเรื่องร้อนในเกี่ยวเรื่องระบบปากร้อนในเกี่ยวเรื่องการเจ็บนิดๆหน่อยๆก็คือเกี่ยวเรื่องความซุ่มซ่าม เนาะระวังสะดุดระวังหกล้มระวังเดินชนระวังมีดบาดเล็กๆน้อยๆโอเคนะคะต่อไปเราไปดูไพ่สรุปของคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธไพ่บทสรุปดีนะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะเงินมาจากส่วนแบ่งมาจากปันผลมาจากการค้าขายมาจากหวยมาจากหุ้นมาจากการลงทุนได้หมดเลย เนาะใครที่ไปทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาต่อยอดด้วยนะอ่ะวันพุธถือว่าดีนะคะวันพุธพิมพ์น้อมรับคำทำนายเข้ามาค่ะ